สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ ป่าธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ถ้ำปู่อนันตนาคราชนะครับ สำหรับถ้ำนี้ก็อยู่ที่ถนนสาย 331 อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ติดตามกันให้จบคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมลานร้านค้าแบบพอเพียงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ และท่านผู้ชมไปนะครับยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณป่าธรรมชาติเป็นธรรมชาติจริงๆเลยนะครับแล้วก็ร่มรื่นมากบรรยากาศดีเย็นสบายนะครับ สถานที่ตรงนี้ถ้าใครมาแล้วก็บอกเลยว่าอยากกลับมาอีกนะครับถ้ามาแล้วก็ไม่อยากไปไหนเลยอยากจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่งลมเย็นสบายบรรยากาศดีมองไปทางไหนก็เป็นธรรมชาติสวยงามจริงๆนะครับ ต้นไม้เขียวชอุ่ม นะครับ เปรียบเสมือนเราอยู่ในดงดิบหรือว่าในป่าใหญ่นะครับเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามานะครับมาเที่ยวกันได้ทุกวันนะครับกับสถานที่ตรงนี้นะครับมาเที่ยวกันได้ทุกวันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณลานร้านค้าแบบพอเพียงกันแล้วนะครับ ก็ มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับ มารับประทานอาหารกันอยู่บริเวณตรงนี้มาซื้อข้าวของใช้หรือว่าสิ่งต่างๆที่จำเป็นก็มากันที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ ผ่านเศียรพญานาคราชมาแล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณป่าธรรมชาตินะครับตรงนี้ก็เป็นธารน้ำไหลน้ำตกนะครับโอ้โหสวยงามมากจริงๆนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ น้ำตรงนี้เย็นจัดไอขึ้นเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้ายังไม่มีโอกาสมาก็ไม่เป็นไรก็ ติดตามทางช่องของเราก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะติดตามเข้าไปที่ช่องเราก็ติดตามเข้าไปที่ Nut Travel Thai Temple นะครับเราก็ ทำเกี่ยวกับวัดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเชิงท่องเที่ยวให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าธรรมชาตินะครับสวยงามมากเป็นธรรมชาติจริงๆต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับมองไปทางไหนก็สบายตา นะครับแล้วก็มีความสุขจริงๆถ้าเพื่อนๆที่ มีโอกาสถ้าอยากมาเที่ยวที่นี่ก็ ลองมากันดูนะครับ อยู่ที่ถนนสาย 331 นะครับ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับก็มาเที่ยวกันดูเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นธรรมชาติมากไอน้ำขึ้นเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้อากาศเย็นนะครับ วันนี้พวกเราก็ มาพักผ่อนหย่อนใจกับสถานที่ที่นี่นะครับ ถ้ำปู่อนันตนาคราชนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ใจจดใจจ่อแล้วสิใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมอาจารย์นัทจะพาเพื่อนๆเข้าไปในถ้ำปู่อนันตนาคราชนะครับ แล้วเราก็จะไปดู บริเวณในถ้ำว่ามีอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ หน้าเขาหรือว่าหน้าถ้ำอีกที่หนึ่งแล้วนะครับก็มีน้ำตกอยู่นะครับ เป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับบางคนก็ มาทำบุญไหว้พระนะครับบางคนก็มา ขอพรกับปู่นาคราชที่อยู่บริเวณตรงนี้ในถ้ำนี้นะครับ ที่นี่มี 2-3 ถ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกันนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ บริเวณน้ำตกนะครับตรงนี้ธรรมชาติจริงๆเลยนะครับบรรยากาศเย็นสบายนะครับ เพราะว่าสถานที่ที่นี่นะครับ เป็นธรรมชาติมากๆเลยมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับมองไปทางไหนก็ สวยงามด้วยธรรมชาติจริงๆนะครับ สำหรับคนที่มีทุกข์ถ้ามาที่นี่หมดทุกข์แน่นอนนะครับมีแต่ความสุขกลับไปแน่นอนเพราะว่าสถานที่นี้น่าเยี่ยมเยียนจริงๆนะครับ ครับสถานที่ที่นี่น่าเยี่ยมเยียนมากเลยครับเพราะว่า สถานที่ตรงนี้อยู่ติดกับถนนรถวิ่งนะครับจะมีรถวิ่งกันทั้งวันเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณปากทางถ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำกันนะครับตอนนี้ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเที่ยวกันเอาละครับตอนนี้เข้าถ้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับเดี๋ยวเราจะไปขอพรกับ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก่อนเลยนะครับ แม้ถ้านึกถึงย้อนอดีตถอยหลังลงไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับสมัยก่อนนะครับตอนที่ สำนักตรงนี้ยังไม่เจริญรุ่งเรืองมากมายอะไรนักผมก็เคยมาที่นี่นะครับและเราก็ เชิงคล้ายว่า จะเห็นอะไรบางอย่างที่นี่นะครับ ก็เหมือนว่าเราเห็นเป็นถ้ำเห็นมีปู่พญานาคราชเห็นมีอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นมาก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วเราก็เห็นว่าจะต้องมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่บริเวณตรงนี้นะครับ นั่นก็คือหมายความว่าเราอาจจะ เห็นอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับเพื่อนๆขึ้นอยู่กับความเชื่อกันแล้วกันนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อจริงๆนะครับการเห็นหรือไม่เห็นนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ องค์จักรพรรดินะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณถ้ำแห่งนี้ ครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับ มาไหว้พระมาทำบุญมาเยี่ยมเยียนสถานที่มาไหว้ปู่นาคราชมาขอพรกันนะครับเยี่ยมชมบริเวณป่าธรรมชาติ นะครับแล้วก็เข้าถ้ำ มิฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทนะครับก็พา เพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณถ้ำแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ มาเข้าถ้ำเยี่ยมเยียนบริเวณสถานที่มาไหว้ขอพรกับปู่อนันตนาคราชนะครับ มาขอพรกับพระพิฆเนศที่อยู่บริเวณแห่งนี้นะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็มีลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ นี่แหละครับ ลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ เวลาเพื่อนๆมาที่นี่ก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับปู่อนันตนาคราชนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เท่าที่เราทราบมาคือครั้งแรกก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ทำไปทำมาก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าเยี่ยมกันเยอะเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่ สำหรับพี่น้องประชาชนเดินทางมา แล้วก็ทางสำนักก็จะจัดสถานที่ใหม่เป็นที่ปฏิบัติธรรมอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เราได้ข่าวมาแบบนั้นนะครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นถ้ำของปู่พญานาคราช ปู่อนันตนาคราชนะครับ เพื่อที่ให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาเยี่ยมเยียน มาเที่ยวกันที่นี่นะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเที่ยวเยี่ยมเยียนสถานที่ถ้ำปู่อนันตนาคราชนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณในถ้ำนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับทยอยกันมาแบบประละประลายนะครับ ในถ้ำนี้ก็มีองค์พญานาคราชมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณในถ้ำนี้ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้ว ก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธองค์กันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ในถ้ำนี่ก็คือเพดานถ้ำนะครับ เป็นเพดานถ้ำที่ นะครับเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้เรามีความสุขกันอย่างแท้จริงนะครับ อิ่มใจกันเต็มที่ กับรายการที่เราได้พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเที่ยวที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาอยู่กันบริเวณถ้ำและป่าธรรมชาตินะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปพบกันกับวัดอื่นๆต่อไปนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราพาเพื่อนๆและผู้ชมมา อยู่ที่ถ้ำนาคราชนะครับ ก็ท้ายๆรายการนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปภายนอกนะครับ เราก็จะไป จบลงตรงที่ป่าธรรมชาติยังไงก็ช่วยติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ วันนี้ ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนและผู้ชมมาเยี่ยมเยียนสถานที่ นะครับ ก็มา น้อมสักการะบูชาขอพรกับปู่อนันตนาคราชกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านในขณะนี้นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ เดินทางมาที่ แห่งนี้ได้เลยนะครับ อยู่ที่ถนนสาย 331 นะครับ อำเภอพนัสนิคม เนินหินนะครับ อยู่ข้างหมู่บ้านเนินหิน จังหวัดชลบุรีสำหรับเพื่อนๆที่เห็นภาพนี้ถ้าเคยมาแล้วก็คงจะนึกออกทันทีว่าที่นี่ที่ไหนนะครับ วันนี้ ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเที่ยวกันนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจกับแบบป่าธรรมชาติ แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจกับถ้ำที่เป็นแบบธรรมชาติจริง ๆ นะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับ ผมอาจารย์นัทนี่ก็จะไปหลาย ๆ ที่นะครับ ไปหลาย ๆ ที่ไปเจอแต่ละถ้ำไปเจอแต่ละที่ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอพนัสนิคม เราก็มาเยี่ยมเยียนสถานที่นะครับ มาที่ถ้ำนาคราชมาขอพรกันนะครับ บางคนก็มาบนบานศาลกล่าว บางคนบอกว่าบนไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็คือต้องมาแก้บนกันนะครับ หลังจากที่ได้บนไปแล้วอะไรต่างๆ ก็สำเร็จแล้วก็ต้องมาแก้บนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวกันที่นี่นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณและสถานที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยแหมตรงนี้อาจารย์นัทเห็นแล้วชอบจริง ๆ นี่ก็คือถ้ำพญานาคราชถ้ำเล็กนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันอีกสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ Nut Travel Thai Temple สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ